สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจำมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงาน และดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ เราก็จะมาเจาะเฉพาะ2เรื่องนี้เป็นหลักเลยนะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าในเรื่องของการงานและการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคม ปี 2564 นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการงานค่ะสำหรับลักษณะการงานของชาวมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เหมือนกับว่าต้องเจอกับปัญหา ต้องคอยแก้นะคะ ต้องคอยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะ เพื่อนร่วมงานอาจจะเคลียร์งานส่วนของตัวเองไม่ได้ คุณก็ต้องเข้าไปช่วยเคลียร์ หรือว่างานของตัวคุณเอง มันมีเรื่องที่ต้องแก้ มันมีเรื่องที่ต้องซ่อมบำรุงอยู่นั่นเองค่ะลักษณะโดยพื้นฐานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันอยู่แล้วนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วความขยันของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั้นมักจะมีคนเข้ามาขัด มักจะมีคนที่ทำให้เกิดอุปสรรคค่ะ อาจจะมีบางคนทำให้งานคุณล่าช้า อาจจะเป็นเพราะคนนะคะที่ทำให้งานมันติดขัด ก็เป็นไปได้ในเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นจะต้องรอบคอบให้ดีค่ะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ ที่จะมีคนน่ะเข้ามาทำให้คุณหงุดหงิด แล้วก็เกิดเป็นปากเสียง เกิดการขัดแย้ง เกิดการทะเลาะวิวาทกันกับเพื่อนร่วมงาน หรือกับคนที่ทำงานได้นั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยอย่าพยายามไว้ใจคนอื่นมากเกินไปค่ะ ต้องพยายามจัดการบริหารอะไรให้มันเป็นระบบระเบียบ พยายามมอบหมายงานให้กับคนที่คุณไว้ใจเท่านั้นนะคะ และการที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้กระจายงานไปกับบุตรหรือบริวารลูกน้องของตัวเองเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่เขาทำงานได้ไม่ดั่งใจคุณนะคะ สั่งอีกอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งหรือว่าทำตามคำสั่งนั่นแหละ แต่เหมือนกับทำไม่เต็มที่ไม่เต็ม 100% นั่นเองค่ะ ก็อาจจะมีลักษณะของการ หงุดหงิดใส่กันนะคะมีปากเสียงใส่กันก็เป็นไปได้ก็พยายามประนีประนอมหน่อยนะในช่วงนี้ค่ะ และในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะขอเสริมขอเพิ่มอีกสักนิดนึงค่ะอย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องมีแผนสำรองเกี่ยวกับเรื่องของการงานไว้เสมอค่ะอาจจะเป็นแผน2นะคะหรือแผนสำรองที่คุณเตรียมไว้ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนแรกที่คุณวางไว้คุณจะจัดการอย่างไรต่อประมาณนี้นะเพราะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่งานบางอย่างของคุณจะถูกเลื่อนหรือถูกแคนเซิลถูกยกเลิกไปเลยก็มีนั่นเองนะคะบางทีได้รับการดีลได้รับการติดต่อมาตั้งแต่เดือนเมษายนแต่พอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเขาอาจจะยกเลิกออเดอร์ที่เคยสั่งนะคะ cancel งานที่จะให้คุณเข้าไปทำนั้นอาจจะ cancel หรือถูกเลื่อนออกไปอะไรประมาณนี้นะทำให้การเงินในบริษัทหรือว่าทำให้เกิดปัญหาติดขัดในระบบการทำงานก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูที่เรื่องการเงินกันบ้างนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งเลยนะคะที่ชาวมังกรนั้นหมุนเงินค่อนข้างมากค่ะจับจ่ายใช้สอยได้มาจ่ายไปประมาณนี้นะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหัวหมุนเลยนะมีเกณฑ์ที่จะได้รายรับเข้ามาค่ะไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่มีจ่ายออกไปอันนี้คือข่าวดีคือจะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจำเป็นที่จะต้องจ่ายออกไปอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะมันเป็นลักษณะแบบเข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปประมาณนี้นะ และการใช้จ่ายเงินส่วนใหญ่ของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นส่วนมากแล้วก็จะหมดไปกับคนรอบข้างค่ะบริบทรอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คู่สามีคู่ภรรยาของคุณหรือบางคนที่แต่งงานมีลูกแล้วก็อาจจะหมดไปกับบุตรกับหลานประมาณนี้รวมถึงญาติสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงประมาณนี้นะคะอาจจะหมดไปกับคนรอบข้างค่อนข้างเยอะเลยค่ะต้องพยายามวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะและนอกจากนั้นรายจ่ายที่ชาวมังกรจะได้จ่ายไปส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของการจ่ายแบบฉุกเฉินเป็นรายจ่ายแบบที่ไม่ได้วางแผนวางแผนมาก่อนเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบปุบปับทันทีทันใดนั่นเองค่ะมันเหมือนกับมีเหตุจำเป็นที่ต้องให้ใช้เงินออกไปนั่นเองนะคะและสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยค่ะตัวเลขที่คุณจะนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนั้นส่วนมากก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่รอบๆตัวคุณค่ะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณได้ทำณขณะนั้นนะคะ อาจจะมีส่วนที่จะทำให้คุณเฮงได้นะ ก็ลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ขอเสริมเพิ่มเติมไปสำหรับเรื่องของการ เทรดหุ้น การเล่นกองทุนนะคะ เก็งกำไรทำกำไรในเรื่องต่างๆ แบบนี้มันเหมือนกับอาศัยโชคนิดๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จด้วยนะสำหรับชาวมังกรและใครที่เป็นนายหน้าขายที่ดิน ขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการเป็นเซลล์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น ได้กำไรจากการทำงานลักษณะนี้ด้วยค่ะ อันนี้เสริมเพิ่มเติมให้ในด้านการงานนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะเฮงรวยปังกันทั่วหน้าค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ